เพราะว่ามีแผนการ
สวัสดีค่ะ พี่นี่เมียฝรั่ง NSP Channel มื้อนี้พี่นี่ก็บ่ได้ไปกินอาหารเช้าอยู่คลับเนาะค่ะเนาะ ที่พี่นี่เคยไปกินตอนเช้า มื้อนี้ฝนตกค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้พี่นี่สิมากินโชว์เรื่องอาหารเพื่อสุขภาพค่ะพี่น้องค่ะ อาหารสุขภาพเนาะค่ะเนาะ พี่นี่ก็สิใส่นมดีน่างาดำค่ะพี่น้องค่ะ นมดีน่างาดำเนาะค่ะเนาะ นมดีน่างาดำ กล่องเล็กค่ะพี่น้อง อันมีแก้วมังกรค่ะพี่น้องค่ะ มีแก้วมังกร แล้วก็มีโยเกิร์ตค่ะ โยเกิร์ตธรรมชาติ จะเอารสหยังก็ได้ พี่นี่เอารสอัน มื้อนี้เอารสอันของสตรอเบอรี่ค่ะ มื้อนี้กินเต็มที่ค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าข้าวเช้าบ่กิน กินจั่งซี้ละจ้ะ ซุมื้อ ซุมื้อพี่นี่กินจั่งซี้ค่ะ นี่ค่ะ อยู่ในก็มีถั่ว ถั่วเขียวค่ะ ถั่วเขียวที่นึ่งแล้วเนาะค่ะเนาะ พี่นี่เทใส่แล้วเนาะ แล้วก็พี่นี่ก็สิใส่โปรตีนค่ะ พี่นี่ใส่โปรตีน 2 ช้อนค่ะพี่น้องค่ะ ใกล้สิเบิดแล้วล่ะ พี่นี่สั่งแล้ว 1 ช้อน 2 ช้อนค่ะพี่น้อง ใส่ 2 ช้อน พี่นี่เติมโปรตีนคือถั่วเขียวค่ะพี่น้อง มื้อนี้เพิ่มโปรตีนค่ะเนาะ พี่นี่อยากกินอะโวคาโดมื้อนี้พี่น้องค่ะ อะโวคาโด พี่นี่อยากกิน เพราะว่ามันสุกแล้วเนาะค่ะเนาะ พี่นี่สิปาดลองเบิ่ง พี่นี่สิปาดลองเบิ่งว่ามันสิสุกไป คันบ่สุกก็แปลว่าพี่นี่พลาดแล้วเด้อบาดนี้ ก็จับเบิ่งแล้วว่ามันนุ่มเนาะค่ะเนาะ สุกบ่เนาะบาดนี้
มันจะทำอะไรก็ได้ รัฐบาลไม่มีคำว่าดีเลย์ บางทีไปเร็ว เร็วกว่าที่วางแผนไว้ แล้วก็ทำ ไม่ใช่ว่าไปยึดอยู่ตามไทม์ไลน์อย่างที่นะครับ เราต้อง
โอ้ย บ่สุกดอกจ้ะพี่น้อง
ปลอดภัยของประชาชน
บ่สุกพี่นี่จะเอาไว้ บ่กิน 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 กินแค่นี้แหละค่ะ
ค่ะ
ค่ะ พี่นี่ไปเอากล้วยก่อนเนาะค่ะเนาะ กล้วยมาใส่จักหน่วยบ่พอค่ะพี่น้อง
ใช่ น้องเป็นคนบุรีรัมย์ค่ะ
ขณะที่พรรคการเมืองฝ่ายค้านเมื่อวานนี้ก็ยังแสดงความคิดความเห็นกันอยู่นะครับ ในเรื่องปกติที่จะต้องมีมุมมองที่สะท้อนที่แตกต่างกัน คุณชลน่าน ศรีแก้วเป็นยังไง
สสน่านพรรคเพื่อไทยค่ะ คุณหมอชลน่านบอกว่าตามที่นายกแถลงเปิดประเทศ คุณหมอชลน่านใช้
พี่นี่ใส่กล้วยอีกค่ะ
ขายผ้าเอาหน้ารอด
เพราะว่าอะโวคาโดมันกินบ่ทันได้เนาะค่ะเนาะ
คุณหมอบอกอย่างนั้นนะคะ ไม่คำนึงถึงความพร้อมทั้งการดูแลสุขภาพชีวิต
จ้ะ นี่ล่ะอาหารเช้าของพี่ค่ะ พี่น้องค่ะ
อ้างว่าจำเป็นต้องเลือก ถ้าช้ากว่านี้จะไม่ทันการ ทั้งๆที่รัฐบาลไม่เห็น
กินอยู่ในอันห้องรับแขกค่ะ
ที่ฉลาด
เพราะว่ามันฝนตกไหมค่ะพี่น้องข้างนอก พี่นี่บ่ได้ออกไปข้างนอกแล้ว ฝนตกเนาะค่ะเนาะ
ชัดเจนว่ารัฐบาล เลือกเศรษฐกิจเป็นหลัก
พี่นี่ก็ฟังข่าวไปนำฟั
ปกป้องชีวิตประชาชน
งข่าวอัน
พูดไปถึงว่าประชาชนยังไม่ได้
เรื่องเล่าเช้านี้นำค่ะพี่น้อง
วัคซีนเลยเพราะว่าตัวเลขฉีดวัคซีน
ฟังข่าวเกี่ยวกับอันเพิ่นสิเปิดประเทศเนาะค่ะเนาะ
ถึง เข็มที่2ก็แค่
มื้อนี้ล่ะเพิ่นสิประชุมกันพะซั่นเพิ่นว่า
ประเทศ
พี่นี่ก็อยากรู้เนาะค่ะพี่นี่ก็สิติดตามข่าวเบิดมื้อละมื้อนี้
ค่ะ แล้วก็บอกว่าวัคซีนที่รัฐบาลไทยจัดให้ประชาชนเนี่ยเป็นวัคซีนที่หลายประเทศไม่ยอมรับด้วย
มาค่ะพี่น้องสุขภาพทั้งนั้นเลยค่ะ
คุณหมอชลน่านบอกถ้าไปดูจังหวัดที่ติดเชื้อใหม่ๆเพิ่มขึ้นมา
นี่ล่ะพี่นี่กินแบบนี้ล่ะตอนเช้าบัดนี้ก็กินข้าวประมาณ
การท่องเที่ยว เชียงใหม่ภูเก็ตมีคลัสเตอร์ใหม่ๆเกิดขึ้นดังนั้นสรุปว่า
10 11โมงค่ะพี่น้องค่ะพี่นี่กินข้าว11โมง
ขณะเดียวกันระบบสาธารณสุขไทยก็ยังต้องทำงานหนักเพราะมีจำนวนผู้ติดเชื้อในระบบมากกว่า
ได้เช้าได้จากมื้อนี้ เรื่องเล่าเช้านี้มันก็ประมาณ
เที่ยว
6โมงกว่าๆนั่นแหละ
แน่นอน
เราต้องตามดูกันละ ตัวเลข
มื้อนี้พี่นี่บ่ออกกำลังกายค่ะพี่น้องค่ะ
เดี๋ยวรอตัวเลขของวัน
ตื่นขึ้นมากะ
แต่คือมันมีมุมว่า
มานั่งตอบคอมเมนต์ของ FC พี่นี่ค่ะแล้วการ
ผู้ติดเชื้อกับคนเสียชีวิต
ไปใส่บาตรค่ะพี่น้องหนึ่งข้าวใส่บาตร
อยู่ในโรงพยาบาลว่ามากขนาดไหน ระบบสาธารณสุขรองรับได้ไหม
ใส่บาตรแล้วก็มาไหว้
เป็นอย่างไร
เอา ของขึ้นถวายศาลพระภูมิค่ะพี่น้องค่ะ
วิธีการมองที่
แล้วก็มาไหว้พระ แล้วก็มากินอาหารเช้าค่ะพี่น้อง
บางคนบอกมองผู้ป่วยในโรงพยาบาล ไปดูผู้ป่วยที่โรงพยาบาลเมื่อวานนี้กันหน่อยไหมน้องปัน
ถ้ามีคอนเฟลกใส่แห้งสิแซ่บค่ะพี่น้อง
4 คนนะคะ แล้วก็เสียชีวิตเนี่ย82 คนค่ะ
แต่ที่อยู่ในโรงพยาบาลเนี่ย
แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ
ผู้ป่วยอาการหนักเนี่ย
กินเพื่อสุขภาพ
เหลือ
2,941 คนและยังต้องใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ยคือ669 คนนะคะ
ท่านผู้ชมต้องนึกภาพดูว่าตอนที่รุนแรงสุดๆตอนที่ระบาดกันหนักๆเนี่ยประมาณสัก
แซ่บแซ่บแซ่บ
สิงหาคม ผู้ป่วยอาการหนักเนี่ย 5,618
มาวันนี้ 13 ตุลาเนี่ย 2,941 คนนะคะ
ขณะที่ในส่วนที่ใส่เครื่องช่วยหายใจก็ลดลงมาตามลำดับนะจากณวันที่จุดสูงสุดเนี่ย 1,172
ตอนนี้เหลือ 669 คนค่ะ
บ่ได้ไปกินอาหารเสริมนำหมู่แล้วมื้อนี้
ที่มันจะ
พี่นี่ว่าสิไปซื้อมันเขือมาปลูกจักสองต้นว่าซั่น
เกี่ยวกับจำนวนผู้ติดเชื้อกับผู้
สองต้นก็อิ่มดอกค่ะเพราะว่าพี่นี่กินคนเดียว
ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ที่แถลงกันออกมาเนี่ยมีมุมที่น่าสนใจ
น้องเพิ่นก็มีสวน
จะเรียกว่าอะไรหรือเปล่า มี
ตอนนี้พี่นี่กินนำน้อง
เป็นตัวเลขเป็นข้อมูลใช่ไหม มีพยาบาลเสียชีวิตด้วย
พยาบาลเป็นผู้หญิงหนึ่ง
พี่นี่ปลูกเร็วแล้วเพิ่นก็มากินนำ
อายุ 45 ปี
ตะกี้เพิ่นมากินนำพี่นี่ค่ะพี่น้อง
ที่สบคแถลงเมื่อวานพยาบาลท่านนี้เนี่ย
เดี๋ยวนี้ผู้ใดก็ปลูกค่ะพี่น้องค่ะ
โรคความดันโลหิตสูง
อายุแค่45
45 และได้รับวัคซีน
เสื้อตัวนี้ได้เย็บเข่าค่ะพี่น้อง มันตัวใหญ่
ค่ะ
พี่นี่ก็ได้เย็บเข่าค่ะนี่ตัวนี้ซื้อมาอันบ่ทันโดนค่ะพี่น้อง
เมื่อวานนี้เนี่ยน้องวัด ที่น่าสนใจนะครับ
ซื้อมามื้อไปหนองบัวซ้อละจ้ะ
เนี่ย 245
<laughs> เสื้อ
นี่รวมกัน
ซัฟฟารีเสื้อสวยเด้พี่น้องค่ะ
ใต้เลยเนี่ยน้องไบ
เป็นของวัยรุ่น
ใต้เนี่ย
พี่นี่มักจังซี่ล่ะจ้ะ
968
ไลฟ์สไตล์ของพี่ที่เป็น
ถ้าไปดูแบบวิเคราะห์แยกแยะ
บ่คือหมู่
10 อันดับแรกที่ติดเชื้อกันมากที่สุดอันดับหนึ่งก็แน่นอนไม่มีใครชิงไปหรอกเพราะประชากร
แฟนพี่นี่ก็ว่าพี่นี่นี่ไลฟ์สไตล์บ่คือหมู่
กรุงเทพมหานครค่ะเมื่อวานค่ะ 142
เฮ็ดอีหยัง แบบว่า
อันดับ 2
ออกแบบเสื้อผ้าก็สิบ่คือหมู่เด้จ้ะ
6อันดับ7คือ
ภาคใต้
4 จังหวัดชายแดนภาคใต้
ใช่ค่ะยะลา
กางเกงซื้อมานี่ค่ะตัวใหม่ๆพี่นี่จะมาเจาะ
650 สงขลา 475 สตูล 423 แล้วก็นราธิวาส 220
เจาะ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  เฮาก็จะเอา กางเกงตัวนั้นเป็นกางเกงยีนเนาะค่ะเนาะพี่นี่ซื้อมาแล้วเอา
เมื่อวานนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อ 264 คนค่ะ
เสื้อผ้าสีชมพูไหมค่ะปิดทั้งแผ่นเลยให้อันข้างหน้าเป็นขาดๆไหมค่ะเราเอาสีชมพูไปติดงามๆค่ะพี่น้องบ่ได้เอามานำ
เกินกว่า100 คน33 จังหวัด
ค่ะ
ที่มีผู้ติดเชื้อระดับที่เกินกว่า 100 กันต่อไปอีกครับตู้ทำไม
เป็นแฟนพี่นี่เอาถิ่มละบุ ไปสวิตนี่ก็สิไป
ส่วนของจังหวัดเชียงใหม่
เสื้อผ้าก็สิบ่หลาย
เป็นจังหวัดที่
ของพี่นี่บ่หลาย
ถ้าเปิดประเทศ
เสื้อกันหนาวเราก็เอาถิ่มเบิดละติ
ล่าสุด คลัสเตอร์ตลาดเมืองใหม่ระบาดกันหนักหน่วง
เราสิเป็นคนบ่เก็บของ เราสิคิดว่าพี่นี่บ่ไปล่ะรองเท้าบูทของพี่นี่เพิ่นเอามาให้คู่นึงคู่ที่สองบ่ทันเอามาหรือเอาถิ่มละบุ
ตลาดเมืองใหม่นี่คือเป็นพ่อค้าแม่ค้า รถรับส่งผักหรือว่าสินค้าที่เข็นกันทั่วตลาดแล้วก็มีพ่อค้าแม่ค้าของตลาดอื่นๆที่มาซื้อของที่ตลาดนี้
พี่นี่ซื้อก็แพงอยู่เด้ อัน รองเท้าซื้ออยู่พุ่นเนาะค่ะหนังแถมก็แพงเด้
รวมไปถึงผู้สัมผัสร่วมบ้านกับพ่อค้าแม่ค้ากระจายไปเกือบทุกอำเภอค่ะพบแล้วเนี่ย7คลัสเตอร์ย่อยๆที่เชื่อมโยงกับตลาดเมืองใหม่นะคะรวมสะสมจากคลัสเตอร์ตลาดเมืองใหม่
อาหารเช้าที่วิเศษที่สุด
587 คน
มันเราบ่เค็มบ่เผ็ดนะจ๊ะให้ได้ท้องเฮาสบาย
คลัสเตอร์เดียวค่ะ
ทั่วทั้งจังหวัดเนี่ยเพิ่มขึ้นวันเดียวเนี่ยนะไว้
337 คนนะคะ
โปรตีนกินเพื่ออีหยังบัดติพี่น้องคะ
บาทที่แค่4 คน
ใช่
โปรตีนกินเพื่อไปเสริมสร้าง
เป็นจังหวัดนั้นมาคือเป็นการระบาดในครอบครัวเนี่ย 9 ครอบครัว
ส่วนที่สึกหรอของร่างกายเนาะค่ะเนาะ
แล้วก็มีคลัสเตอร์ต่างๆอย่างเช่นคลัสเตอร์ตลาดเมืองใหม่และมีคลัสเตอร์อื่นๆที่ต่อไปอีก
พี่นี่ก็บ่เป็นพนักงานขายเว้าบ่เป็น
ถ้าจะเปิดกันเนี่ยมันก็ต้องเป็นพื้นที่ต้อง
จ้ะพี่น้อง พี่นี่มีแต่กิน
เข้าไปแบบกรุงเทพโมเดล วัคซีนต้องเร็ว ATK ต้องพร้อมต้องเร่งเข้าไปดำเนินการ ไม่อย่างนั้นเนี่ยจะเปิดกันไม่ได้
พี่นี่ก็สิกินอันผลิตภัณฑ์
ขณะที่ตลาด เขาเรียกว่ากาดเมืองใหม่เนี่ยน้องไว้
ที่มันขับ กำจัดเซลลูไลท์นำ
คน
แล้วก็
ขายกันนอกตลาดหลังจาก
วิตามินรวมแล้วก็วิตามิน น้ำมันปลาแล้วก็อิหยังอีกปะนี่
คือจังหวัดมีคำสั่งปิดพื้นที่ตลาดเมืองใหม่เพราะว่าอย่างที่บอกระยะ
คอลลาเจนโปรตีนอย่างประมาณสิ
การระบาดเยอะนะคะแล้วก็มีตลาดสต.เก๊าด้วย พอเป็นคลัสเตอร์ใหญ่ๆเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าร้านหมูกระทะก็เลยเอาผู้ผักมาเปิดแผงขายกันที่ลานในร้านคือร้านหมูกระทะ
จะดูแลสุขภาพให้ดีที่สุดนะ <laughs> คนเฮาก็ตายคือกันล่ะจ้ะ ตายเบิดซุคน
คือร้านหมูกระทะปิด ก็มาขายกันตรงลานของหมูกระทะ
นี่มากันแก้วมังกรก็แซ่บอีกแบบเนาะค่ะไปแก้วมังกรกล้วยถั่วเขียว
สุราษฎร์ธานี
โปรตีนน้ำมัน นมดีน่า2 เท่า
ตลาดสดพระใหญ่เพราะว่ามีการระบาดเป็นกลุ่มก้อนเหมือนกันค่ะ
กระป๋องเล็กค่ะพี่น้องค่ะ กระป๋องเล็ก
เป็นแม่ค้า
โยเกิร์ต
โควิดเป็นคลัสเตอร์
<laughs>
29 รายด้วย
เจ้าหน้าที่ต้องเอากลุ่มเสี่ยงในตลาดทั้งหมดไปตรวจเชิงรุก
มื้อนี้บ่ไปกินอาหารเสริมอยู่คลับ
รายประกาศตรวจหาเชื้อ
ที่เพิ่นนั่นเปิดเนาะค่ะเนาะเพิ่นเปิดพี่นี่ก็ไปกินซุมื้อ
29 รายนะคะ เดี๋ยวต้องรอตรวจเพิ่มเติมเนี่ยค่ะ
นี่ไง บุรีรัมย์เป็นหนึ่งใน17จังหวัดนำร่องเพื่อการท่องเที่ยวด้วย
ถ้ากินครบชุดก็สิ
เมื่อวานนี้ เปิดตัว
100 กว่าบาท
ก็คือมีนักบอลหญิงอะคาเดมี่ติดโควิด 15 คน
นักกีฬาฟุตบอลหญิงอะคาเดมี่ของโรงเรียนเทศบาล1บุรีราชบำรุงวิทยาค่ะเป็นโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ติดเชื้อ 15 คนนะคะ นี่เดี๋ยวจะต้องเรียกว่าตรวจ ATK
จักหน่อยพี่นี่ก็สิมา
นักกีฬาทั้งหมดทั้งหญิงทั้งชาย ลามไปถึงกีฬาบาสเกตบอล
ทำคลิป เรื่องของสามีคนใหม่ค่ะพี่น้อง
โค้ชผู้ฝึกสอนด้วยเกือบ200 คนนะคะที่ต้องตรวจนะคะ
นี่เป็นการบ้านที่ผู้เกี่ยวข้องต้องเร่งเข้าไปดำเนินการช่วยกันนะครับแล้ว
แต่ว่าบ่แม่นเรื่องที่เลวร้าย
เป้าหมายก็คือเปิดประเทศพฤศจิกา
เรื่องที่น่าเกลียดเป็นเรื่อง
1 ธันวาคม โดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ท่านผู้ชมครับขออนุญาตที่ใช้เวลาตรงนี้ที่จะบอกกล่าวกัน
ชีวิตซื่อ
ทาง
นี่ล่ะมึงมองรีแลกพี่นี่
กระทรวงสาธารณสุขและปลัดบอกเมื่อวันก่อน
นอนเว้น
โมเดลกรุงเทพต้องลงไป
นอนเว้น
ค่ะ
โมเดลกรุงเทพนี่คืออะไรครับ
ค่ะ
ฉีดวัคซีนกันเข้มข้นจนกระทั่งเราเห็นภาพว่ากรุงเทพตอนนี้เนี่ย วัคซีนเข็มแรกเนี่ย 102% นะ
ค่ะ
วัคซีนเข็มสองครบแล้วเนี่ย
พี่นี่ก็จะได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะพี่น้องค่ะ
เชื่อว่าอัตราการฉีดขนาดนี้
คลิปละคำค่ะพี่น้องค่ะคลิปละคำ
70% นะ
ยาหม่อง
จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างที่บอก
บมรุติก
ต่ำกว่าเกณฑ์เฉลี่ยของประเทศ
บมรุติกค่ะพี่น้องบมรุติกเป็นยาหม่องค่ะพี่น้องค่ะ
จุดสำคัญ
พี่นี่ก็จะได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ในชุมชนในครอบครัวด้วย
ฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนเด้อพี่น้องปองป่าย FC ของพี่นี่ค่ะสวัสดีค่ะ
เมื่อวานนี้ทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขอธิบดีกรมการแพทย์
สวัสดีค่ะ พี่นี่มาทักทายซื้อหรอกจ้ะตอนเช้าเนาะค่ะเนาะ
ลงไปตรวจการเพิ่มเติมที่โรงพยาบาล